โอ้
โอ
โอ้หลายเว้ยโอ้ย้เขาถือว่า
เอาถ่ายรูปให้ดอกบ่าวโทรศัพท์
อืม
โทรศัพท์ถ่ายให้
ฮะ
เอฟ ซี อเมริกาเบิ่งเด้
เออ
เออ
โอ้
เจ้าเฮ็ดบ่รัดฟัน
เออเขียวเขาไม่ไปเอาพอดี
หันแดรัดฟันบ่แหละ
ครับ
ไปบ่ไปรัดฟันเมื่อน้ำพร้อมกันน้ำเฮาเลยเนาะน่ะบ่าวเนาะฮะ
แบ่งมาให้ฉันนี่พอใจละโอ้ยข้าจะเตียงโอ้ย
เออ เครื่องเดียวมือขะหน่อยก็มือเพิ่นอืมเกือบ
เกือบแต่นี่ต้องซื้ออยู่เบี้ยงบ่จังมี
บ่จัก
ไผซื้อให้
เกือบเครื่องเดียว
ให้
สบายดีสบายดีท่านผู้ชมเบิดทุกท่านเด้อตอนนี้น้องนาและก็น้องเด้และก็อาบ่าวเนาะจะเดินทางไปมอบ ข้าวและก็นมให้แม่เฒ่าที่อยู่คนเดียวเด้อชาวบ้านเพิ่นขอความช่วยเหลือมาเนาะว่าแม่เฒ่าอยู่อ่าหลักเศร้าแปดเฮือนอยู่ข้างทางเฮือนกระตูบน้อยๆว่าซั่นขี่ตรงไปอ่าทางไปเมืองโขงก็จะเห็นเองเพิ่นว่าเนาะตอนนี้เราก็มาฮอดครึ่งทางแล้วท่านผู้ชม หลังจากที่ไปยาม พ่อเฒ่า เว้ยแม่เฒ่าตุ้ยที่พ่อเฒ่าเว้ยเพิ่นป่วยติดเตียงอยู่ตอนนี้แล้วก็ อ่าจะพยายามแม่เฒ่าที่อยู่คนเดียวนี่ต่อเนาะขอบใจผู้ที่ให้ข่าวมาเด้อ ยามแม่เฒ่าคนเดียวไปเบิ่งนำกันว่าเพิ่นอยู่กินแนวใดอยู่คนเดียวท่านผู้ชม ข้างทางเนาะ ทาง ต่อมื้อนี้ ก็ขอบใจ
ยาวๆเลย
น้าบ่าวเนาะ ผู้อุปถัมภ์ในครั้งนี้เด้อมื้อนี้
โดยผู้ใหญ่ใจดีในมื้อนี้เนาะ เดินทางรัวๆเลย
แม่นแล้วก็จะพยายามไอ้ผู้ดอยแด่คนที่สูงในประเทศลาวท่านผู้ชม
โดย
ตอนนี้อ่ายามแม่เฒ่าที่อยู่คนเดียวก่อนเนาะ อ่า มื้อนี้มากับ ผู้ใหญ่ใจดีขึ้นรถกับเราเป็น คนเดียวครั้งแรกเลยเนาะเพิ่นมาแต่
โดยใส่ลาย
อเมริกาพุ่นเด้อท่านผู้ชมเด้อ
โดยทางไปกันเลย
เพิ่นก็ดีดีอยู่ทางหลังท่านผู้ชมเพิ่นอยากอายกล้องแหน่เนาะมีแต่หัวอารมณ์ดี
ตัวใจดีดีอารมณ์ดีดีท่านผู้ชม
เออ สนับสนุนทุกอย่างน้ำมันเพิ่นก็ใส่ให้แล้วก็อยากซื้อหยังเพิ่นก็
โดย
สบายสบายเลยเลือก
โดย
ตามใจเลยเนาะ
มีแต่ของมีประโยชน์ต่อสุขภาพมื้อนี้เพิ่นเอาไปช่วยเหลือตาเราซื้อเนาะ
แม่ เออน้าบ่าวเพิ่นก็แนะนำว่าให้คนเฒ่านี่แม่นให้นมเพิ่นว่าโอ้ก็ เยี่ยมเลยท่านผู้ชมเด้อ
โดย
อ่ะเดินทางเนาะ
กันเลย
ฝนตกน้ำท่วมทางท่าน ผู้ชม จนได้เปิดไฟตาขี่รถเนาะไผก็ได้ ฝนตกเป็นบางช่วงบางครั้งเด้อ เอ๊ะท่านผู้ชมกายมาเมื่อกี้นี่คิดว่าเป็น เพื่อนหลังนี่บ่เขาจะว่ากระตูบน้อยๆนี่
ที่ทำเนาะ
เอ๊ะถามเบิ่งคนอยู่บ่เนาะ
มีคนอยู่บ่
ไปเท้าอยู่บ่ กลางหมกอยู่เด้ แม่เฒ่า อยู่ผู้เดียวแคมทางเมื่อกี้นี่บ่เห็นเพิ่นเด้อท่านผู้ชมเด้อ มีแต่มื้อหน้ามีโอกาสได้มาอีกเนาะ ตอนนี้กำลังจะเข้าไปเยี่ยมยาม ไอ้ผู้ดอยนะบ่าวเพิ่นอยากเห็นคนสูงที่สุดในประเทศลาว ทางเข้าบ้านน้ำใสเถิงเนาะ นี่เป็นทางแบบนี้เลย เดี๋ยวนี้ก็จะเห็นหน้าเนาะท่านผู้ชมเนาะนี่ทางก็จะเป็นแบบ
นี่เลยครับ
อย่างเนี่ยเด้อโอ้เขาจะเอาหยังไปขายได้นี่
สา
สาดเนาะนะบ่าวเนาะ สาดกันยังนี่คนเวียดได้นี่ คนลาว
แบบนี้จะไม่คนเบียดมันล่ะ
โดย
เบียดเรียนก้า
ขายหมูขายสาด ตรงไปเลยเฮือนไอ้ผู้ดอย
ถามตัวดีมหัวไปไหนแล้วบ่เนาะ
ทางเจือก
วัดเหรอโอ้
โดยเป็นแบบพระนะเป็นแบบโบสถ์เนาะนะบ่าวเนาะ เป็นแบบอันนั้นไม้กางเขนนะ
เป็นคนโบสถ์ได้เนาะ
จักบ่
โอ้มีทั้งโบสถ์ทั้งวัดอยู่นี่แม่ว่า
นี่นะเราไปซื้อหรือว่าเลี้ยวซ้ายนะ
ขนมปังข้าวเจ้าไข่ ไอ้ผู้ดอยเพิ่นกินข้าวเหนียวบ่ได้ท่านผู้ชม เพิ่นปวดเนาะ
สวัสดี
ใช่น้องเมไปนำทางนะบ่าวไป <laughs> นะบ่าวก็หัวอารมณ์ดี
เบิ่นหัว คอนน้องเมย์หมดมือมื้อนี้นะแบบน้องเมย์แบบยิ้มบ่ได้เต็มที่เลยค่ะรู้สึกแบบหน้ายังเค็งหันเด้น้องเมย์ก็แบบปากได้แต่ส่ำนี้หันน่ะแต่เบิ่นหัวคอนนั่นน่ะ
เออ เออ อืม
ม่วนเด้อมื้อนี้นะ
เด้แม่เพิ่นอยู่เฮือน แม่เพิ่นดีใจดีใจได้เห็นไผมายามฮะ อืม เพิ่นไปเอิ้นเด้เอิ้นไอ้ผู้ดอย
สบายดี
เออ
เยี่ยมยามไอ้ผู้ดอยอยู่บ่เด้
โดย
ไปทางนั้นบ่
อีแม่เฮ็ดหยังกิน
บ่ได้เฮ็ดหยัง อ่ะข้างมาที่เนาะนั่นนี่มันเหม็น
เออ แม่ไอ้ผู้ดอยเมื่อกี้นี่ท่านผู้ชม
ฮะ
ไปดีผู้ดอย
สวัสดี
สบายดี
มาแล้ว
ไผมาไผมา
นี่แต่ว่าบางเกือเพิ่นปักกันใหญ่
โอ้โห
อ่า เอฟ ซี มาแต่ไกลได้มายามมื้อนี่ อืม
สบายดี เออลงมา
โอ้เพิ่นตัดผมใหม่มาคนรอ
เออ โอ้ ตัดผมใหม่
แม่ตัดให้บ่แม่
เออ
บ่น้องเพิ่นตัดให้
เออ
อ่าคอยลงมาลงกันยากลำบากเด้
บ่ลงก็ได้บ่ลงก็ได้ล่ะ
ว่าบ่
โอ้
ลำบาก
ลำบากขึ้นมา
ก่อนต่อมาจากหมอ
เพิ่นไข่แต่ว่าบางแล้วนี่
โอ้เป็นไข้บ่แม่
มาแต่ห้องหมอด้าหั่น
โอ้แม่ว่าไข้มาแต่ห้องหมอ
เออมันตัวอันอันพี่ก็จะว่าเมื่อกี้ว่าจากดี
ไปห้องหมอรักเก่าห้องหมอรักสิบสามเขาก็บ่เอา
ฮะ
ไปห้องหมอรักเก่าเขาจังเอาห้องหมอรักสิบสามเขาก็บ่เอาทหารเขาเตะ
เป็น โอ้ ข้าวเจ้ากับไข่กับขนมมาให้เอ้า
ใจเด้อ
เด้อ
เออลงมาได้วะ
อะไรอยู่
ได้
ค่อยๆลง
ค่อยๆเด้อ
<laughs> เอาน่ะว่าเอายืนค้าง
โอ้ยอย่ายืมไทยน้ำเนี่ยเนี่ยมันนี่โอ
เออ้
ยป้าโตสมัครกันเล็กหน่อย
ฝันเด็กน้อยเลยมันว่า
โอ้ยตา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 ย พี่ เออยืนนี่ก็ได้ยืนนี่ก็ได้
ไปเลย
เขาจะยืนน้ำอ่ะ
อ่ะน้องแม่
แล้วก็เอาขึ้นให้
อ๋อป้าไว้แผ่นก่อนก็ได้
เอาไปป้าเจ้าหน้าที่เอาขึ้น
อ่ะ อ่ะ
เป็นเนาะคนนี้
โอ้
โอ
โอ้หลายเว้ยโอ้ย้เขาถือว่า
เอาถ่ายรูปให้ดอกบ้าวโทรศัพท์
อืม
โทรศัพท์ถ่ายให้
ฮะ
เอฟ ซี อเมริกาเบิ่งเด้
เออ
เออ
โอ้
ให้หมู่เพื่อนเบิ่งเอา
นี่ ยังมาว่า
ได้มาฮอดแล้ว
หนึ่งสองสาม ยกโบแน่หนึ่งสองสามโอเค
หมูเห็นว่าฟ้าโถ ว่ามิมก็ติ
อ่ะน้องเม่
โอ้
ยืนเบิ่งตอนนี้อ้ายจักแมตรแด่
เอาไปแถว
บ่ได้แทกเพราะว่าเพิ่นจะสูงขึ้นเรื่อยๆท่านผู้ชม
แมน
เพิ่นจะสูงขึ้นเรื่อยๆเล
ฮะ
ย โดย
บ่ที่
เด้แม่ว่าแม่ว่าหมอเขาว่าเพิ่นสิสูงขึ้นอีกสูงขึ้นเรื่อยๆตอนนี้เฮามาหันเมตรสี่เออสองเมตรสี่อันนี้คือสิแม่นสูงแหละ ตอนนั้นมาสองปีก่อน
สองเมตรสองสองเมตรสามสองเมตรสี่หรือสองเมตร
สองเมตรสี่อ่า
ที่ดาวขึ้นไปวะ
ฮะก็ได้
หืม
อืม บ่แข็งแรงนะผู้ชมตกได้เพิ่นว่า อืม
ไอ้ผู้เฒ่าขึ้นได้ปะ
อืม
มันนักน้องมีปลาลงปลาลงนะ
ถ้าไหนมายามเพิ่นอยากเอาข้าวมาให้เพิ่นนี่แนะนำเป็นข้าวจ้าวเด้อเพิ่นกินข้าวเหนียวเพิ่นปวด
สบายสำ นะ
ปวดเข่าปวดหยังนั่นเด้
ว่าสิไปอาบน้ำ
โอ้ไปอาบน้ำอยู่ไส เพิ่นสิไปอาบน้ำท่านผู้ชม เกือบ
อืมสั่งว่า
อืม
ส่งไปให้มัน
เพิ่นเว้าหั้นนะเกือบค่ะผู้ชมถ้าผู้ใด มีเกือบใหญ่ๆอย่างสิหรือว่าสามารถสั่งได้หรือว่าเฮ็ดได้นี่ก็ช่วยเหลือเพิ่นได้อ้ายเพิ่นเกือบเพิ่นสิขาดแล้ว เพิ่นก็เคยมีก็จะเฮ็ดให้สองคู่แต่ว่าขาดไปแล้วคู่หนึงแล้วก็เหลือแต่คู่หนึงแต่ว่าก็สิขาดคือกันแล้วเพิ่นว่า
ไม่ซื้ออยู่ไส
จนว่าหยิบ
อืม
บ่ฮู
ฮะ
้
เกือบซื้ออยู่ไส
สั่งเขาจะเฮ็ด
อ้ายว่าผู้ใดเฮ็ดให้
ซื้อหนึ่งผู้พิการอยู่เบี้ย
ศูนย์พิการอยู่เวียงเฮ็ดให้ นี่อันนี้ก็จนขาดแล้วเพิ่นหยิบ
เพิ่นอยากได้ตัวใหม่น่ะบ่าว
เพิ่นหยิบ
โอเค
เพิ่น
จังนั้นสั่งเขา
อืม
ซื้อมาหกคู่เป็นหยัง ฮะ
<laughs>
เพิ่นบ่มีบ่อนซื้อที่ท่านผู้ชมผู้ใดฮู้บ่อนซื้อก็บอกให้เด้อ
เดี๋ยวเพิ่นเพิ่นสูงขึ้นเห็นบ่อันนั้นตีนเพิ่นเริ่มใกล้แล้วเด้หั่น สูงขึ้นกว่าเก่าแล้ว
ยอมผมไม่นอนเพื่อน
เอ้ยยอมพงซื้ออยู่บ่นี่เฮ็ดหน้าใหม่นี่สิ
เออถ่วงน้องมี
นี่นะ
งามขึ้นแล้วได้
ได้น้ำใหม่แล้ววะ
โดย
โดย
ยังบ่ลงเทื่อยังบวมอยู่
บ่
โดยหน้าก็เลยเป็นแบบงงๆแน่
อืม
เว้ยขอแบ่งน้ำในก่อนคือเตี่ยไทยก่อยดิ แบ่งอันไหนหนึ่งไหน
จนได้เงยเบิ่งหน้า
โอ
เออ้ อืม
พูดแล้วมามันตื่นตาตื่นใจขนาดคนยังบ่เคยเห็นจักเทื่อ
มาน้องนาถ่ายรูปนำแหน่บาดนี่
เออยิงนก
เออเพิ่นสิไปอาบน้ำ
ไก่ที่คือเลือดลู
ฮะ
นี่ไก่คือเลือดลู
เออยิงไกลมันยิงนกเฮ้ยเพิ่นมีกระทุน
อ๋อ มื้อหน้าว่าสิมาเฮ็ดของกินกินนำเพิ่นน่ะบ่าว
โอ้ได้ได้ได้โอ้เฮ็ดหยังกินเฮ็ดหยังกิน
อา เฮ็ดหยัง
จาก
อ้าวบ่จักโอ้ย
<laughs> เดี๋ยวสิซื้อมาเฮ็ดน่ะบ่าวเดี๋ยวสิซื้อมาเฮ็ดของกินเจ้าอยากกินหยัง
เฮ็ดหยังกินบ่ก็มีข้าวกินนะ แม่น
กินปลาแซลมอนทุกปุ๊
เออ
โอ้
ปลาแซลมอนกับกุ้งท่านผู้ชม
เอ อ
โอ้
เราเคยกินเลย
บ่เคยกินน่ะบ่าว
ปลาหมึกผมอยากกินนะ
ปลาหมึกกับยา
บ่อนอื่นก็บ่อยากแนวอื่นก็บ่อยากแต่ว่าอยากกินอันนั้นแบบแนวบ่เคยกินอยากกินกุ้งกับปลาแซลมอน
โอ
โอ
อ้
้
จังซั่นซื้อซื้ออาหารญี่ปุ่นมาเนาะซูชิหยังมา
า อา
โดย
อ๋อ
เออบัดบ่าวมาอีกสิพามายามอีกเด้อเพิ่นมาแต่
เออติดใจ
โดย
อเมริกาเพิ่นมาเที่ยว อา
มาเที่ยวละวะ
แม่นแล้ว
แม่น
ดูโค้งเลย
เพิ่นเลยอยากมายามอ้ายเพิ่นซื้อไข่ซื้อนั่นให้
เออ
มา
พากันมาแต่ปักซี
ไปเจ้าเพื่อนเนี่ยนะจ้ะ
ค่อยว่าบ่ฮอดเดือนห้ากับเจ็ดแปดมื้อ
ยังบวมแฮะ
บวม <laughs> ไอ้บ่หน้าแข็งอยู่
ต่อกันอีกออกวะ
อืม
ฮะ
เด้
บ่ดังเฮ็ดตังตา
บ่เห็นเลย
เจ้าเฮ็ดบ่รัดฟัน
เออเขียวเขาไม่ไปเอาพอดี
หั้นแหละรัดฟันบ่แหละ
ครับ
ไปบ่ไปรัดฟันเมื่อนำพร้อมกันนำเราเลยเนาะน่ะบ่าวเนาะ
มีเงินเนาะ
ฮะ
แบ่งมาให้ฉันนี่พอใจละโอ้ยข้าจะเตี้ย
เออ
โอ้ย
เครื่องเดียวมือขะน้อยก็มือเพิ่น อืม เกือบ
เกือบแต่นี่ต้องซื้ออยู่เวียงบ่จังมี
บ่จัก
แบบ
ไผซื้อให้
ตัวนี้ก็จะเอาเฮ็ดให้นะ
เกือบเครื่องเดียว
เขาเฮ็ดให้ซื่อ
มันแบบ
ไผเฮ็ดให้อยู่บ้านไหน
ๆรุ่นผู้คนพิการอยู่เวียงนี่แล้ว โอ้เฮ็ดบ่เฮ็ดนี่นะเขาเฮ็ดคู่เดียวนี่
เอาเฮ็ดได้คู่เดียว
สองคู่จ้ะสองคู่คนรถถีบ
เอ้าสิเฮ็ดไปขายให้ไผน่ะบ่าวมีไผซื้อ
อืม
อืม อ่า อ้าวหมู่เรามาเอาโทรนำเด้สิบ๊ายบายละบาดนี้
บ่แม่นบ่แม่น
เออ
อืม
ไผโทรตัวนี้ ฮัลโหล ฮัลโหล อยู่หลักสิบเก้า อืมเดี๋ยวนี้สาวสาวเล็กน้อยเขาเอาเออสิเอาข่อยไปขายเดี๋ยวนี้
<laughs> เพิ่นเว้าหยอกหมู่เว้ย
เออผู้หนึงก็สิบ
บ่แม่นหลักสิบเก้าหลักหยังหลักหยัง
ผู้
รักสามสิบ
หลักสามสิบ
โอ้หลักหลักสามสิบเสร็จเมื่อบ่ได้บัดนี้
อืม
อืมผู้หนึงก็
หลักสามสิบ
อ่าผู้หนึงก็สิบเก้าปีผู้หนึงก็เศร้าเศร้าเอ็ดปีสองคนโอ้ยตาย เขาจะเอาผู้เฒ่าไปขายบัดนี้
เอาว่าใครไอ้ผู้ดอยจ้ะ
โอ้แม่นเหรอ
อ่าบ๊ายบายเด้ออ้ายเด้อ
โอเคบายอุ
ขอบ้ใจผู้นี้พี่เด้อ
ย
ขอบใจเด้อของ
เออบ่มีหยังบ่มีหยัง
เด้อขอบใจของฝากมายามเพิ่นว่า
ตอนในเมื่อก็สิไปถามผู้ใดเฮ็ดเกือบแตะได้
เด้เพิ่นสิให้เกือบแตะหาคนมาเฮ็ดให้ก่อน
หาซื้อโทรศัพท์เลยที่ว่าเขาสิสอน
โอ้ยน้าบ่าวอยากได้โทรศัพท์สิตั้ง
โทรศัพท์
YouTube
เพิ่นอยากมี YouTube
เอามือสองก็ได้เพิ่นว่า
ปะ เออขี้ปะ
เออ หัน
ปะ
ขออ่า
ปะ
ท่านผู้ชมเนาะ
เทื่อนึงเออ
เพิ่นอยากได้โทรศัพท์มือสองก็ได้
อะไรมีโทรศัพท์มือสองให้แหน่เด้อ
เออเพิ่นอยากตั้ง YouTube
และใจบุญ
พอได้ถ่ายตัวเองเพิ่นว่า
แต่ก็อีทายเตลงอยู่บ่แต่ก็อีทาย
เออ
บ่ได้เล่น TikTok บ่จะม่วน
เออ้
โอ มักเล่น TikTok
ฝากกัน แกเกิดเขาเดี๋ยวก็ทายเกือบแตะเบิ่งไปปากเสถามเขา
เดี๋ยวบ่าวเพิ่นสิสั่งเขาเฮ็ดให้
บ่มีดอก
ถามเขาผู้ใดเฮ็ดได้
อืมเด้
ยายพี่เราพี่เลยเว้ย
มาก็ใหญ่โพด
นาบ่าวเอาเทียบใส่เกิบนาบ่าวแม่มันจึงหวนต่างกันขนาดใด
พี่เลยโอ้ย
เครื่องหนึ่ง
หนึ่งช่วยสิ ไปแล้วถามเขาเออผู้ใดเฮ็ดได้
โทรศัพท์มือสองหน่อยเด้อน่ะบ่าว
หืม
เพิ่นว่าเพิ่นอยากได้โทรศัพท์มือสอง
โอ้
<laughs> อ่าบ๊ายบาย บาย
อืม
บ๊ายบายใครอยากมายามยามไอ้ผู้ดอยก็มาได้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์คนสูงที่สุดในประเทศลาว <laughs>